ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ออกบัตรของ ชมรมมาตรฐานพระเครื่องไทยนะครับ ให้กับคุณถนอมและคุณตั้มนะครับ เราจะเริ่มกันที่นะครับ พระของคุณลุงถนอมหรือร้อยตำรวจเอกถนอมนะครับ ก็จะเป็นพระในพิมพ์ ประธานนะครับ เกศทะลุซุ้มนะฮะเกศทะลุซุ้ม นี่นะฮะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะฮะ นี่ครับ เป็น หน้า เรียกว่า หน้าป้อมนะครับ แล้วก็ จุดสังเกตนะครับ ว่าองค์นี้เป็นสมเด็จโตสร้างนะครับ ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตอเต่านะครับ ที่มีชฎา นี่ก็หมายความว่านี่คือพระที่สมเด็จโตสร้างนะครับ แล้วเนื้อนี้เขาเรียกว่าเนื้อจัดนะครับ เนื้อจัดแล้วเป็นเนื้อยุคที่ เรียกว่า มองกี่ทีกี่ทีก็หลงไหลได้ครับ ลายเซ็นของท่านก็จะมีนี่ฮะ นี่ฮะโตพรหมรังสี มองดีๆนะฮะมองดีๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตอเต่าชฎาไล่ลงมาเลย นะ เนื้อดีครับเนื้อดีครับดูมวลสารชัดเจนครับ แล้วก็ทั้งองค์นะครับ บอกได้เลยว่าองค์นี้เนี่ย ส่องแล้วหลงเลย แต่คือด้วยเหตุผลว่า พระแท้ครับแท้ที่องค์พระนะ ไม่ได้แท้ที่ว่าพระอยู่ในมือเซียนหรือเปล่านะฮะดูดีๆนะฮะนี่ฮะลายเซ็น นี่ครับ นี่ฮะ จะเป็นทิวอย่างนี้เลยนะ นี่ฮะจะเป็นทิวร่องเลยนะครับ มันจะนูนขึ้นมานะครับนูนขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ เราเนี่ยนะครับ เช่าหาพระเราต้องรู้ก่อนว่าพระองค์นั้นใครเป็นคนที่สร้างนะครับ นี่ฮะ นี่คือทิวลายเซ็นนะครับ นี่คำว่าโตนะ องค์นี้ถ้าพูดง่ายๆสวยสุดเลยนะครับ สวยมากๆสวยสวยจริงๆนะ ตรงนี้จะเป็นหน้าขบาทนะครับ หน้าขบาทนะครับ ก่อนจะหาสะสมนะครับ พระเครื่ององค์ใดก็แล้วแต่นะฮะให้รู้ด้วยว่านะต้องมีสัญลักษณ์ของสมเด็จโตนะครับ ทุกองค์ อยู่บนองค์พระ หากไม่มีนะหากไม่มีนะฮะคือไม่ใช่แล้ว นะ องค์นี้ก็สร้างในปีรศ85นะครับ85นะครับ85ส่วนอีก2องค์นี้จะเป็นของคุณตั้มฟาร์มสุขนะ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์หลวงจิตนะฮะขอบล่างพิมพ์กรอบกระจกนะฮะกรอบกระจก ตรงซุ้มนี้ก็บ่งบอกได้เลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ นี่ฮะสัญลักษณ์ต่อเต่า แล้วก็จะมีนี่ครับลายเซ็นใต้ฐาน เป็นตัวบางๆครับตัวบางๆพระไม่ได้ผ่านการใช้เนื้อนี่โอ้โหฉ่ำเลยอย่างกับอำพัน มวลสารจัดจ้านครับ มวลสารจัดมากครับ เห็นไหมครับลายเซ็น แล้วก็นี่ครับดูเห็นทิวครับเนื้อจะมองส่องและฉ่ำครับ มวลสารแบบนี้นี่หาที่ไหนไม่ได้นะครับ นี่ครับมวลสารจัดมาก เนื้ออย่างกับอัมพันธ์ ตรงนี้ก็ประกันได้ว่าสวยมากครับ เจอแบบนี้ที่ไหนนะครับที่ไหนนะครับเอามาขายได้นะครับ เนื้อแบบนี้รับเช่านะครับรับเช่านะครับ สวยครับสวยครับมวลสารจัดมาก ครบครับองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะฮะ ในหลุมๆแบบนี้ดูดีๆนะ แล้วก็หนอนด้นพวกนี้นะครับดูดีๆนะฮะหนอนด้นพวกนี้ นี่ฮะรอยนะครับเป็นตาประทับลายเซ็น บางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องใช้การเพ่งเล็งมากนะครับแค่ มองแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องจ้องนะครับไม่ต้องจ้อง เราจะเห็นเองได้เลยนะครับนี่ฮะ ตามหลุมเนี่ยครับดูดีๆ นี่ครับพระมีพุทธคุณ สวยๆแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งองค์นะฮะเป็นปี 2409 หรือรศ85 เช่นกันครับแต่นี่เป็นพิมพ์ซุ้มซีลวดหรือช่างสิบหมู่ครับของช่างสิบหมู่ ลายเซ็นพาดคอครับ เนื้อจะแก่ผงครับนี่ฮะต่อเต่าชฎา สองฝั่งเลยนะฮะฝั่งนี้ก็เป็นลายเซ็นแล้วก็ต่อเต่าชฎา นี่เป็นต่อเต่าเลยนะ นี่ฮะต่อเต่าเลยนะฮะ รุ่นนี้จะมีใบลานครับใบลานผสมด้วย พระนี่สร้างในปี 2409 แต่พิมพ์ไม่นิยมเลยไม่ทำเป็นที่รู้จักมากเท่าไหร่แต่บอกได้เลยว่าพระแต่ละองค์นี้แท้แท้ที่องค์พระเลยครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ ไม่มีใครปลอมได้หรอกครับลึกซึ้งมากนะปลอมไม่ได้นะครับ นะพระสมเด็จโตนี้ไม่มีใครปลอมได้แน่นอน นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พระทุกองค์ที่ทางออกใบนะฮะทางเราก็นะยินดีนะครับที่จะระบุให้นะครับแบบนี้ครับลายเซ็นโตพรมรังสี โตพรหมรังสีนะครับแบบนี้ครับ เป็นเอกสารที่ ประทับอยู่ในองค์พระนะครับไม่สามารถที่จะปลอมแปลงได้นะฮะ ใครบอกสมเด็จโตปลอมแปลงได้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางครับทำไม่ได้แน่นอน 100% ครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ขอขอบคุณนะครับสมาชิก2ท่านที่นะสนับสนุนในการ ออกใบรับรองของงานนะของผม ชมรมมาตรฐานพระเครื่องไทยครับสวัสดีครับ